ถามถึงรางวัลนี้ค่ะ Popular Vote เป็นไงบ้าง
ครับก็เป็นรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดครับผมกับรางวัล Popular Vote ก็ดีใจมากครับดีใจมากที่ จริงๆแล้วผมก็ยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่เรียกว่าหน้าใหม่ดีกว่าครับแต่ว่าก็มีคนที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีทางช่องนำผู้กำกับด้วยทางผู้จัดทุกคนด้วยครับก็ดีใจใจมาก
เห็นรางวัลนี้มีต้องฝ่าฟันหลายคนเลยพระเอกเรามีแบบแอบหวั่นๆกันไหมหรือมั่นใจเลยว่าเราต้องได้รางวัลนี้
คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดหรอกครับเพราะว่าผู้เข้าชิงรางวัลก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่สุดยอดอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะได้ครับ
อืมค่ะ
สำหรับรางวัลนี้คิดว่า ภูมิใจขนาดไหนคะกับกระแสตอบรับของแฟน
ก็ภูมิใจดีใจดีใจมากครับดีใจมากที่ทุกคน ไม่ได้ลืมกันครับที่ยังคอยสนับสนุนกันมาตลอดอยู่แล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นการการันตีได้เลยไหมคะว่าแบบโอ้เรามันเป็นเวทีของเราละหรืออะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็น เครื่องให้กำลังใจดีกว่าครับเพราะว่าผมยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะมากมายครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่รอดูกัน <laughs> รอดูกันด้วยครับเดี๋ยวรอดูผมพิสูจน์ตัวเองด้วยครับ
อื ม
ตอนขึ้นรับมีเซลเบลล่าด้วย
ก็
ยังไง
แฟนกรี๊ดกราด
ใช่ใช่ก็คิดถึงคิดถึงครับคิดถึงเวลา
ไม่ค่อยได้เจอเหรอ
ไม่ค่อยได้เจอครับแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันด้วยครับใช่หลังๆมา
มีไลน์มีอะไรคุยกันได้ไหม
ก็ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้เจอครับจนมาวันนี้แหละได้เจอกันก็ดีใจดีใจครับ
อืม
ถามถึงผลงานใหม่นิดนึงที่กำลังจะมีกับยาย่า
ครับผม
เป็นยังไง
กับละครหนึ่งในซวงครับผมกับเคยเล่นเล่นกับญาญ่าก็เพิ่งเปิดละครเปิดกล้องไปแล้ว
อืม
ครับเพิ่งเปิดกล้องไป
เป็นยังไงบทบาทยากกว่าเดิมขนาดไหน
ก็รอบนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นออกเป็นแนวคุณชายเหมือนเดิมแต่ว่าจะ
อื ม
เอาแต่ใจตัวเองนิดๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างร้ายกับนางเอก
อืมคิดว่าเรื่องนี้จะทำให้เราเปลี่ยนคู่จิ้นมาคู่จิ้นกับญาญ่าได้เลยไหมคะ
ก็ ก็ต้องรอที่คนดูตัดสินเองครับตัดสินเองว่าเป็นยังไง
แล้วกลัวกระแสคู่จิ้นแอนตี้ไหมคะ
ก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวครับเพราะว่าผมว่า ทุกคนก็คงต้องรอดูอยู่แล้วว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยครับหรือว่า ใครก็อยากให้ทุกคนได้ ดูละครก่อนดูผลงานก่อนแล้วค่อยตัดสินเนาะครับ
พอเจอกันกับญาญ่าเป็นไงคะเคมีเข้ากันมากน้อยขนาดไหน
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดได้ วันแรกเองครับก็เดี๋ยวก็ต้องรอวันต่อๆไปเพราะว่าก็ค่อนข้างมันนะครับเป็นแบบคู่กัดกันคู่ปรับกันทั้งเรื่องเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมเห็นเราชอบแกล้งๆญาญ่าด้วยใช่ไหม
จริงๆแล้วญาญ่าชอบแกล้งผมมากกว่า
ดูเหมือนเราจะแกล้งนางเอกทุกคนที่เราร่วมงาน
ครับ
เป็นไงคะเพื่อสร้างความสนิทสนมไหมเพื่อให้แบบถ่ายละครได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนหนึ่งคนหนึ่งครับส่วนหนึ่งครับเขาก็น่ารักด้วยก็เลยแกล้ง
อืมเดี๋ยวไปอีก
ต่อไปจะได้มีหวังคู่จิ้นเจมย่าหรือเปล่า
ก็รอดู ในละครดีกว่าครับ
ถามว่าซีนหวานๆมีได้เห็นบ้างยังคะแบบว่าจะมีจิกหมอนอะไรเหมือนคู่อื่นไหม
นี่ก็ยังไม่เห็นเลยครับ <laughs> จนปาไปโอ้โห9 ตอน10 ตอนแล้วครับก็ยังมีแต่ฟัดกันอย่างเดียวมีแต่เจอก็เจอหน้าก็แบบกัดกันอย่างเดียวเลยครับ
อืมอ่ะ
ตอนนี้ถ่ายละครก็เลยไม่ค่อย ตามงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็อยู่ในกองละครด้วยก็เป็นอยู่ในช่วงที่กำลังจะสอบด้วยครับ
ก็คือไม่รับงานอีเวนต์ไม่ค่อยรับเลย
ครับก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ไปงานอีเวนท์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ครับแต่แรกอยู่แล้ว
เจมส์เราเห็นมีกำลังจะมีคอนเสิร์ตกับทางฝั่งเกาหลี
ครับผม
อันนั้นมาเป็นมายังไง
ความคืบหน้ายังไง
ก็เป็นกิจกรรมครับที่ สร้างความสัมพันธ์เกาหลีกับไทยครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ประชาสัมพันธ์กับของเอเชียนเกมของที่อินชอนด้วยครับเอเชียนเกมของเกาหลีเขา
อืม
ใช่
เราได้ถามเขาไหมคะว่าแบบทำไมต้องเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่ยังไง
ก็จริงๆแล้วเป็นทางพี่ปิ๊กครับที่เป็นคนติวแต่ว่าก็ถือว่าดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสที่จะไปแสดงความสามารถของคนไทยให้ที่นู่นได้เห็นกันด้วย
กำหนดการเมื่อไหร่ยังไงคะทราบวันหรือยัง
อ่ อาจะมีอยู่สองรอบครับที่เมืองไทยที่หนึ่งกับอีกที่หนึ่งที่อินชอนที่ประเทศเกาหลีครับก็เป็นปลายปีครับ
อืม
ต้องรอติดตาม
มันจะเหมือนเป็นการเปิดเส้นทางสู่ เขาเรียกอะไรตลาดเกาหลีของเราหรือเปล่า
เออ
ก็จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสอะไรผมก็รับไว้ครับก็ทำ
มีผู้ใหญ่ทางฝั่งนู้นคุณคุยมาบ้างไหม
อืม
อ่าก็ยังครับยังก็มีไปตามงานนี่แหละครับ
เราได้ไปเรียนภาษาเกาหลีเพิ่ม
ถ้าเรียนเพิ่มไหมก็ยังไม่ถึงกับเพิ่มครับเพราะว่าเคยได้มีโอกาสได้ไปเรียนตอนที่ไปอยู่อยู่แล้วครับแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า ครับ
ตอนนี้ก็ลุยงานที่ไทยก่อนเนาะ
ใช่ครับพี่ทายก่อน
โอเค